ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News ยังคงอยู่กับช่วงของรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ค่ะผู้ฟังช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของการแก้ไขพรบโรงแรมสถานบริการกันบ้างนะคะซึ่งจะมีการปรับปรุงระเบียบให้ทันสมัยขึ้นนะคะด้านนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ประชุมติดตามความคืบหน้าการแก้ไขพรบโรงแรมและพรบสถานบริการค่ะเพื่อปรับปรุงและพัฒนาระเบียบกฎหมายให้ทันสมัยสอดคล้องกับบริบททางสังคมและเศรษฐกิจในปัจจุบันค่ะโดยมีผู้แทนจากกรมการปกครองและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมหารือกันค่ะด้านนายชนินได้กล่าวค่ะว่าเรื่องการแก้ไขพรบโรงแรมก็มุ่งเน้นให้ผู้ประกอบการรายเล็กธุรกิจที่พักขนาดย่อมนะคะอย่างโฮสเทล เกสต์เฮาส์หรือว่าที่พักค่ะซึ่งดัดแปลงมาจากอาคารเก่านะคะสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะภายใต้หลักเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วก็ผ่อนปรนมากขึ้นเพื่อลดอุปสรรคในการเข้าสู่ระบบค่ะแล้วก็ถือว่ายังสร้างมาตรฐานที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อผู้ประกอบการเองแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะซึ่งการแก้ไขพรบสถานบริการเนื่องจากกฎหมายนี้ค่ะมีการบังคับใช้มาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะก็อาจจะไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ของเศรษฐกิจและสังคมในยุคปัจจุบันนี้ค่ะทำให้มีการเลี่ยงบาลีเปิดสถานที่ในลักษณะสถานประกอบการคล้ายสถานบริการเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ขาดการกำกับดูแลที่เพียงพอค่ะจึงต้องพิจารณาแนวทางปรับปรุงโดยเน้นการบริหารจัดการพื้นที่ในลักษณะโซนนิ่งที่เหมาะสมแล้วก็การปรับปรุงหลักเกณฑ์การใช้ดุลพินิจในการอนุญาตให้สอดคล้องกับบริบทปัจจุบันมากขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งมหาดไทยยุคใหม่เนี่ยค่ะก็ต้องปรับปรุงให้ทันสมัยและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการต่างๆนะคะได้มีช่องทางในการเข้าถึงใบอนุญาตตามกฎหมายมากขึ้นก็จะช่วยส่งผลค่ะให้สามารถกำกับดูแลภาคธุรกิจในระบบและควบคุมผลกระทบทางสังคมได้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ติดตามรับฟังรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News